สวัสดีครับแฟนๆรายการมิสเตอร์แท็กอร่อยเว้ยเฮ้ยนะครับวันนี้นะฮะมิสเตอร์แท็กอยู่ที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองนะครับ นี้นะฮะเรามาเที่ยวเรามาเดินช้อปปิ้งที่นี่นะฮะสินค้าหลากหลายนะฮะราคาประหยัดราคาถูกกันด้วยนะครับ ที่เรามาถ่ายทำกันวันนี้นะฮะเราจะพาแฟนๆเพื่อนๆนะครับ มาชิมของอร่อยที่นี่กันนะฮะที่นี่มีร้านอาหารอร่อยๆหลายร้านนะฮะที่เราจะแนะนำวันนี้มิสเตอร์แท็กเลือกไว้4ร้านนะฮะที่จะพาแฟนๆเพื่อนๆนะครับ ไปชิมกันนะฮะจะเป็นร้านไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวตามมิสเตอร์แท็กไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่ามีร้านอะไรบ้างเชิญครับ
Then it's your chance to be ruthless.
นี่นะครับร้านสุกี้กระทะร้อนนะครับที่เราตามหากันเป็นอีกหนึ่งร้านหนึ่ง signature ของตลาดอินดี้ดาวคะนองนะครับเอาละครับหลังจากที่เราสั่งนะครับสุกี้ทะเลนะฮะเป็นทะเลรวมมิตรนะครับกระทะร้อนนะฮะของทางร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านเขาเนี่ยชื่อ ร้านสุกี้ กระทะร้อนนะครับ อยู่ที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองนะครับผม นะฮะตอนนี้เราก็รอนะครับพ่อครัวนะครับ ตอนนี้กำลังปรุงสุกี้มาให้เราทานกันแบบร้อนๆนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
สวัสดีครับแฟนๆรายการมิสเตอร์แท็กอร่อยเว้ยเฮยนะครับวันนี้มิสเตอร์แท็กอยู่ที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองนะครับจะพาแฟนๆเพื่อนๆนะครับมากินของอร่อยกันนะครับก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะฮะสำหรับการบันทึกเทปนี้เนื่องจากนะครับอยู่ติดกับร้านนั่งดื่มนั่งชิลนะครับก็จะเสียงดังหน่อยเราเลยต้องมีซับไตเติลนะฮะสำหรับเทปนี้ด้วยนะครับต้องขออภัยในเสียงที่ดังรบกวนนะครับวันนี้นะฮะเราพาแฟนๆเพื่อนๆมากินสุกี้กระทะร้อนนะฮะเรามีเชฟนะฮะพี่โตก็จะนะครับปรุงกับสุกี้นะฮะร้อนๆกระทะร้อนให้เราทานชามต่อชามนะฮะเสิร์ฟกันใหม่ๆร้อนๆควันยังฉุยนะครับนะฮะวัตถุดิบของเขาที่นี่นะฮะใหม่สดสะอาดมากๆนะครับใครอยากลองสุกี้นะฮะอร่อยอร่อยแบบนี้นะฮะไม่ควรพลาดที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึง 5 ทุ่มเลยนะฮะใครที่อยากกินสุกี้อร่อยคุณภาพที่นี่เขามีนะฮะร้านสุกี้เขามีทั้งหมด 3 สาขาเลยนะครับอยู่ที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปฟังพี่โตนะฮะจะแนะนำร้านต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงตลาดอินดี้ดาวคะนองก็ใครอยู่ใกล้ตรงนี้มาตรงนี้เลยมาอร่อยกันได้นะครับ เชิญครับ
ครับผมตอนนี้นะฮะพี่โตนะฮะก็ มาเสิร์ฟนะครับเป็นสุกี้กระทะร้อนนะครับ นี่ฮะหน้าตาน่าทานมากนะครับ ก็จะมีนะครับ ทั้งหอยกุ้งนะครับมีปลาหมึกนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนนะของไก่เนื้อหมูด้วยนะฮะมาที่สุกี้ทะเล สุกี้กระทะร้อนนะครับผม ครับผมตอนนี้นะฮะผมก็อยู่กับพี่โตนะฮะซึ่งก็เป็นผู้จัดการร้านนะครับสำหรับ ร้านสุกี้กระทะร้อนสาขา อินดี้ดาวคะนองสวัสดีครับพี่โตครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะถามหน่อยร้านนี้เป็นไงไปไงมาไงบ้างครับเนี่ย
ก็ เพราะมันมีไอ้สองสาขาอยู่ที่อื่นก็เลยมา
อ๋อคือจริงๆคือมีอยู่แล้วสองสาขาอยู่ที่ไหนบ้างครับ
แกเข้ามาขยับขยาย ใช่ครับ อยู่สาขาแรกอยู่สายใต้ใหม่ครับ
สายใต้ใหม่เนาะ
สาขาที่สองตลาดพระรามห้าครับ
ตลาดพระราม
ครับผมครับ
5 นะครับก็จะมีอีก2สาขาถารวมที่นี่ก็เป็นสาขาที่
ใช่ครั้บ ใช่ครับ
3 นะฮะตลาดอินดี้ดาวคะนองนั่นเองนะครับ แล้ว พี่โตอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยไหมฮะ
ใช่ครับตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ร้านนี้เปิดมานานแค่ไหนแล้วตั้งแต่สาขาแรกๆ
ประมาณ2 ปีครับ
2 ปีกว่าเนาะ
ครับ
อ๋ออันนี้พี่โตก็ได้ไปรายการ
รายการ
เนี่ยผู้หญิงทำมาหากินเนาะ
ใช่ครับ
ด้วยนะครับก็เป็นรายการทีวีนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้นะเราก็มีโอกาสได้มาเจอพี่โตนะที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองแล้วก็มาลองชิมซุกี้ร้านเขาดูนะครับจริงๆที่นี่ไม่ได้มีแค่เมนูซุกี้อย่างเดียว
ใช่ครับมีหลายอย่างมีข้าวผัดปูแล้วก็กะเพรากระทะร้อน
มีอะไรบ้างครับพี่ครับ กะเพราครับอ๋อ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นอีก signature เหมือนกันนะฮะที่
ใช่ใช่ครับ ครับ
คือที่นี่เลยนะครับใครที่อยากลองกินรสชาติอร่อยอร่อยสั่งได้
ที่นี่แหละรสจาน
รสจัดจืดบอกได้หมดเลยใครกินเผ็ดไม่เผ็ดเนาะเข้ามาได้ที่นี่นะสำหรับตลาดอินดี้ดาวคะนองนะครับสำหรับร้านสุกี้กระทะร้อนของพี่โตนะครับพี่โตเป็นผู้ดูแลสาขานี้นะครับ
อร่อยอร่อยครับ ครับ ครับ ครับผม
หรือใครที่อยู่ใกล้สาขาไหนก็ลองแวะไปชิมดูสำหรับสุกี้กระทะร้อนนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่โตมากครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทีนี้นะหลังจากเราชิมสุกี้อร่อยๆแล้วนะครับมิสเตอร์แท็กก็จะพาแฟนๆนะครับไปลองกินขนมจีนน้ำยานะครับร้านนี้ไม่ธรรมดานะสูตรเด็ดนะครับไปเดี๋ยวเราไปกินอีกร้านนึงสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่โตมากครับสวัสดีครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ